พี่ตั้ม วินมอเตอร์ไซค์ กับอาชีพที่ตั้งใจเลือกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมชื่อตั้มครับผม
ค่ะ
อยู่วินโลตัส
วินโลตัส
ครับผม
โอเค อายุเท่าไหร่อะไร
48 ปีครับผม
48 ปีนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ทำอะไรมาก่อนคะ
พนักงานบริษัท
ค่ะ
ทำงานมาหลายที่เหมือนกันครับเศรษฐกิจเงินก็ไม่ค่อยดีก็อีกอย่างเขาปรับรากฐานอะไรแบบว่าอยู่ๆไปเขาก็จับปลดออกปลดออกเงี้ยก็เลย
อ๋อเหรอคะ
ออกมาขับวิน
จากที่แบบออกมาจากบริษัทจนมาขับวินนี่นานหรือยังคะ
นานแล้วครับหลายปีแล้ว
กี่ปีแล้วคะ
โอ้เป็น10แล้วครับ
เป็น10 ปีแล้ว
ครับผม 10 ปีครับ
แสดงว่าขับวินมาเป็น10 ปีแล้วไหมคะ
ครับผมครับ
โอ้ เล่าสู่การตัดสินใจให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนที่เหมือนกับออกจากบริษัทแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นขับวินมอเตอร์ไซค์
อิสระมากกว่า
อ่า
มันจะอยากไปไหนก็ได้อยากทำอะไรก็ได้ถ้าอยู่บริษัทวันหยุดมันก็ไม่ได้หยุดอย่างที่คิดมันอยู่ในกรอบเกณฑ์อะมากเกินไป
อืมอืม
เราทำดีเท่าไหร่มันไม่ได้เห็นผลอะไรก็เลยว่าออกมาอยู่อย่างนี้ดีกว่าเป็นอิสระตัวเองกว่าอยากหยุดอยากกลับบ้านอยากอยู่กับลูกกับเมียอยู่ได้หมดแต่ว่ามันต้องใช้เวลากับการหาเงินต้องคอยเช็คว่าค่าใช้จ่ายอะไรจ่ายอะไรจ่ายอะไรเงี้ย
อ๋อก็เหมือนกับว่าเราต้องเช็ครายรับกับรายจ่ายว่ามันได้พอดีไหมหรือยังอ๋อ
อ่า ครับผม มันได้สุดพอดีกันไหมครับผม ถ้าพูดถึงนักอะไรคือเป็นอาชีพที่อิสระมากกว่า
ตอนที่คิดจะมาทำกับตอนที่มาทำแล้วเหมือนกันกับที่คิดไว้ไหมคะ
คิดมาทำก็คือคิดมาแล้วอะถึงมาทำคิดมาแล้วมาทำเพราะมันรายได้มันคือเราสามารถกะได้ว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่อะไรคือแต่เราต้องทนหน่อยถ้าฝนตกก็วิ่งดีหน่อยมาเพราะคนเขารีบเงินเขาก็จะให้มากขึ้นหน่อยช่วงหลังโควิดมานี่จะซบเซา
อ๋อคิดมาแล้วอืม อ่า อ๋อเหรอ
เพราะตอนนี้เขามีพวกบูธพวกอะไรวิ่ง
อ๋อก็คือมีเหมือนกับกิจการอย่างอื่นเข้ามาเป็นคู่แข่งเรา
รับคน ครับผม เข้ามา ใช่บางทีก็มารับหน้าคิวเราก็ไม่ว่ากันเพราะเขามาเขาลูกค้าเขาต้องการทางนั้นก็ไม่เป็นไรคือราคามันต่ำกว่าที่เรากำหนดไว้
เอ่อ อ๋อก็คือเหมือนทำให้ราคาแย่งตลาดได้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
เราไปห้า ค่ารถมาเหลือแค่สามอย่างเงี้ยมันก็ลดครึ่งกับครึ่งเขาก็เลยเอาแค่สามมากกว่าห้า
อื
ก็เลยสะดวกสบายตั้งแต่เขามากกว่า
ม แล้วได้ยินว่าพี่บอกว่าหลังโควิดมามันซบเซาลงมันต่างยังไงอะไรบ้างจากตอนแรกๆที่เรามาขับวินคะ
ซบเซาลง คนเริ่มหมดหายและอีกอย่างก็ช่วงนี้มันคู่แข่งเยอะวิ่งกันบางวันกว่าจะได้300นี่ก็
เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยากเหมือนกันครับ ถ้าได้เที่ยวสายไกลๆหน่อยก็คุ้มแต่ก็ต้องทนหน่อย
อืมอะไรที่ลำบากยากที่สุดในการทำอาชีพนี้คะ
มันก็ไม่มียากนะพี่มันคือ
อ่า
เราเข้ากับเขาได้ก็ไม่มียากหรอก
เขานี่คือใครคะเข้ากับเขา
ก็คือคนทั่วไปเนี่ยนะครับ
อ่า
เพราะต่างคนต่างร้อยพ่อพันแม่เนี่ย
อ๋อ
ต่างคนต่างนิสัยก็ไม่รู้กันใจคอกันยังไง
ก็เหมือนคนที่มาอยู่วินเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับเพราะต่างคนก็ต่างว่ากูมาก่อนกูมาหลังอะไรเงี้ยต้องทำตามกูอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ
ตั้งแต่ทำมา10 กว่าปีช่วงไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุด
หลังปิดเทอมใหญ่เนี่ยนะครับยากที่สุดคือ
ยังไงคะยากยังไง
นักเรียนไม่มีขึ้น ผู้ปกครองก็ไม่ได้มาทำกิจกรรมอะไรแล้วก็รอคนแค่สัญจรไปสัญจรมามันก็หายอย่างเงี้ยนะครับคือปิดเทอมรถลาถนนก็เงียบถ้าอย่างเปิดเทอมนักเรียนมาผู้ปกครองมาทำกิจกรรมเขาก็ไปกลับไปกลับได้มันก็ได้รายได้ตรงนี้ครับช่วงปิดเทอมนี่แหละหนักสุด
แล้วพี่ตั้มแก้ปัญหายังไงคะเพราะว่าทุกปีก็มีช่วงจังหวะปิดเทอม2 ครั้งต่อปีเนาะ
อ๋อ รับอาชีพอิสระ
อ๋อรับอาชีพเพิ่ม
ครับผมรับอาชีพเพิ่มรับเหมาทั่วไปต่อเติมรับย้ายของอย่างเงี้ยอย่างเช้าเราไปทำงานแล้วเย็นเราก็มาขับวินมันก็ได้สองทอดก็พอเจียดจ่ายกับครอบครัวได้บ้าง
อ๋อ ตอนนี้ทำงานวินมาสัก10 กว่าปีแล้วคิดว่าจะทำงานนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะ
ลูกเรียนจบมหาลัยก็พอแล้วครับ
ตอนนี้ลูกอยู่ปีอะไรแล้วคะ
ปี3คนหนึ่งปี2คนหนึ่งแล้วก็ปี1 2คน
โอ้โห4 คน
4คนครับ
<laughs> ใกล้ละอีกนิดเดียว
ครับผมก็ต้องทนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ทนเพื่อเขาเนี่ยแหละครับ
น่ารักมากเลยทุกวันนี้คือทำงานเพื่อใครบ้าง
ก็เพื่อครอบครัวเพื่อลูกแค่นี้นะครับ
อืม
ถ้าอยากให้เขาไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนเราถ้าอยากให้เขาดันให้เขาจนจบปริญญาแล้วก็มี งานการทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ดีขึ้นเลยแต่ก็อาชีพนี้ก็คือมันก็ดีอย่างคือเรารู้จักเก็บรู้จักใช้วงทำบ้านซื้อลงซื้อรถอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่ในตัวเอง
โอ
อันน้ี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีแต่เราต้องรู้จักเก็บรู้จักเก็บรู้จักใช้นะครับไม่ใช่ว่าเรามีวันนี้หาได้5เราใช้5เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ก็ไม่ใช่นะครับมันก็หมดเหมือนเดิมนะครับต้องรู้
ค่ะ แสดงว่าถ้าหาได้ห้าพี่ตั้มใช้เท่าไหร่คะ
ใช้100เหลือ4อีก2นึงก็ต้องแบ่งให้ลูกเต้ากับครอบครัวอีก2เราก็เก็บและตัวเองใช้ ก็ใช้คือค่าน้ำมันไอ้กินจะไม่มีปัญหาเพราะข้าวกล่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยู่ได้แล้วครับ
ลูกเรียนจบไปแล้วพี่ตั้มอยากทำอะไรคะ
กลับบ้านครับ กลับเพชรบูรณ์ทำไร่ทำนาดีกว่า
อ๋อเหรอ
ไม่อยู่นี่ครับไม่เคยอยากจะอยู่ในกรุงเทพแต่ว่ากรุงเทพมันหาเงินง่ายถ้าอยู่บ้านเราก็กว่าจะหาเงินได้200-300นี่ก็เลือดตาแทบกระเด็นกันใครพี่ใครก็จ้างเราหรอกนอกจากในกรุงเทพยกของทีก็ได้ละ 2-3 ชั่วโมงได้ละ 300-400แล้วก็มาขับวิน
มีความฝันอะไรที่ยังเก็บไว้อยู่ไหมคะที่เป็นความฝันของเรา
ความฝันนะครับบ้านเสร็จเมื่อไหร่ก็กลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เหลือบ้านเหลืออีกหน่อยเดียวก็จะเสร็จแล้วฮะ
บ้านที่ไหนคะที่กรุงเพชรบูรณ์
อะไรบ้าน เพชรบูรณ์ สร้างไว้ให้พวกเขาแหละแล้วก็บ้านปลายชีวิตไปอยู่นู่นนะครับแล้วลูกๆก็เขาจบเขาก็อาจจะกลับไปอยู่บ้านก็ได้ก็จะไม่รู้เหมือนกันแต่ในกรุงเทพมันหาง่ายก็จริงแต่ว่าเงินค่าใช้จ่ายของชีพสูง
ในฐานะที่ทำอาชีพวินมา10 กว่าปีมีอะไรอยากบอกกับคนในสังคมไหมคะเกี่ยวกับอาชีพนี้
อาชีพนี้คือมันอิสระก็จริงเงินทองหาง่ายจริงแต่ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยรู้จักเก็บรู้จักใช้แค่นั้นครับถ้าไม่รู้จักเก็บรู้จักใช้ก็หมดยังไงก็หมดไม่มีอะไรเหลือเหมือนกันทำ10 ปีก็ไม่เหลือรู้จักเก็บรู้จักใช้แล้วก็ดูที่คู่ชีวิตเราด้วยว่าเขา support เราได้ไหมประมาณนั้น
ถ้าเราสามารถจะกลับย้อนเวลากลับไปเมื่อก่อนทำอะไรที่เราไม่เคยทำหรือเราพลาดไป
ก็ที่พลาดไปก็เรื่องการพนันเรื่องการพนันที่ใหญ่มากเลยเมื่อก่อนติดจนงอมแงมเลยการกินข้าวกับสังคมเนี่ยติดมากเลยกับเพื่อนกับฝูงแล้ววันนี้ก็ลดหายหมดลดละเลิกหมดไม่เอา ถ้าอยากย้อนได้ตอนนั้นเพราะช่วงนั้นคือช่วงเมื่อก่อนจะหาเงินได้ดีมากกว่าทุกวันนี้ทำอะไรก็เป็นเงินทำอะไรก็เป็นเงินแต่ทุกวันนี้กว่าจะทำอะไรได้แต่ละบาทต้องเอาตัวเข้าแลก
มีบทเรียนอะไรที่เราเคยผ่านแล้วเราอยากให้คนรุ่นใหม่ๆที่เขาต้องเรียนรู้อะไรครับ
ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลที่เขาก็จะอดทนได้ขนาดไหนกับทุกวันนี้ทุกวันนี้คือหาเงินยากจริงๆถ้าเราใช้สุรุ่ยสุร่ายก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วอีกอย่างที่ตอนนี้ก็คือการพนันในออนไลน์เนี่ยเต็มไปหมดทำงานหาเงินได้ก็มาเติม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 แล้วก็เล่นหมดก็ไม่มีอะไรเหลือ
คุณเพิ่งได้ยินเรื่องราวที่มีความหมาย ขอให้แชร์ จดจำ และปล่อยให้เสียงเล็กๆนี้ สะท้อนเพื่อเปลี่ยนสังคมกัน ติดตามเพื่อฟังอีกหลายเสียงจากหัวใจของสังคมเรา